แบกทุกสิ่ง แบกทุกอย่างครับ
I like it.
ไม่ ว่าจะเป็น
I don't need a reason.
ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่างวดนะครับ หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายจิปาถะเลยนะครับ คือคลิปนี้ตั้มตั้งใจจะมาเล่าเกี่ยวกับการเป็นเดอะแบกในบ้านเนาะในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะแบกครอบครัวแบกพี่แบกน้องแบกพ่อแบกแม่หรือนะครับแม่แบกลูกน้าแบกหลานนะครับ ก็คิดว่าคือคลิปนี้ก็จะเอาข้อมูลมาจากตัวเองที่ได้ผ่านมาแล้ว ผ่านเรื่องราวนั้นๆนะครับ ที่มันแบบรู้สึกหนักอกหนักใจเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกัน เพราะว่าคิดว่าในสังคมไทยเราตอนนี้นะครับ เยอะมากบางคนนะครับอาจจะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีสามารถแก้ปัญหาได้ แต่คิดว่าบางท่านนะครับยังอยู่ในสภาวะที่แบบมันหนักอกหนักใจเหลือเกินกับภาระที่ต้องรับผิดชอบนะครับ แล้วมันหาทางออกไม่ได้ไปปรึกษาใครก็ไม่ได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ใช้แบ่งปันกันนะครับ ใครที่ผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่เป็นเดอะแบกแล้ว ผ่านไปได้ก็เอามาคอมเมนต์แบ่งปันกันไว้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาอยู่ก็เอามาแบ่งปันกันไว้นะครับ ใครเพื่อนะครับ ใครที่มีปัญหาเดียวกัน แล้วก็เอามาเล่าเอามาแชร์ประสบการณ์กัน น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปนี้นะครับสำหรับเกษตรแนวใหม่เรื่องเล่าการเงินครับ ตั้มอยากจะแบ่งปันสัก3 part นะครับ ก็คือการอันแรกเลย คือแบกการลงทุนในครอบครัวนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยทำงานประจำนะครับ ก็มันเข้าถึงแหล่งเงินทุนแหล่งรายได้ได้ง่าย พูดง่ายๆก็คือมันกู้ได้นะครับ พี่น้องเราเนี่ยกู้ไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจว่าอยากช่วยพี่ช่วยน้องนะครับ ก็ทำอันแรกเลยทำเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ก็รู้ๆกันดีครับทำเกษตรเนี่ย10 ปี 10 ปีผ่านมาเนี่ยราคาสินค้าเกษตรอ่ะไม่เคยขึ้นนะครับทำเมื่อไหร่ก็เจ๊งนะครับย้อนไป20 ปีก็เจ๊งทุกวันนี้ทำก็ยังเจ๊งอยู่ ก็คือทำเราก็หวังว่าเราลงเงินนะครับ คนในครอบครัวลงแรง แต่พอทำไปแล้วมันเป็นอย่างที่คิดไหมครับทำไปเฮ้ยเราอะกู้เงินมาไง ทีนี้ก็หวังว่าปลูกนะปลูกของหลายอย่างเลยก็หวังว่าให้ผลผลิตเนี่ยมันออกมาดี เราก็ทุ่มเทเต็มที่ แต่ปรากฏว่าหุ้นส่วนเราก็คือพี่น้องเราเนี่ยที่ทำด้วยเขาไม่ได้จ่ายเงินนะครับ เพราะเราคิดว่าเขาลงแรงแล้วเขาจะเต็มที่ไม่เลยกลับกลายเป็นว่า ก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็พี่น้องกันนะมาเกรงใจกันนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ผ่านไปสุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เจ๊งเขาก็คือธุรกิจเจ๊งปลูกพืชมันเจ๊งเขาก็หลั่นล้านะครับ ก็ใช้ชีวิตต่อหาทำอย่างอื่นแต่เราอะเงินที่กู้มา ก็ต้องแบกรับภาระต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ใช้หมดแล้วแหละ อันนี้มาแบ่งปันให้ฟังว่าการจะทำธุรกิจร่วมกันในครอบครัวมันต้องลงเท่าๆกันน่ะลงทั้งแรงลงทั้งเงินนะครับ คุยให้วินวิน อันนี้เป็นประสบการณ์ตั้งแต่อายุ 20 กว่าเนาะก็ถือว่าประสบการณ์น้อยก็มาแบ่งปันกันว่าถ้าทำธุรกิจร่วมกันคนในครอบครัวเนี่ยควรจะลงเท่าๆกันทั้งทุนทั้งแรงจะดีกว่านะครับ ดีที่สุดเลย อันที่2นะครับ เริ่มมาทำธุรกิจตอนนั้นก็20ปลายๆแล้วทำธุรกิจร้านเครื่องสำอางอันนี้แบกทั้งร้านแบกทั้งลูกน้องแบกทั้งหุ้นส่วนก็คือเอาพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับ อีกคนใหม่ก็พี่น้องหลายคนเนาะ ก็คือเทรนด์มันเปลี่ยนเร็วอะคือช่วงวัยรุ่นเนี่ยตามไฟแรงมากทำหลายอย่างนะครับทำธุรกิจอยู่ 4-5 ตัวนะครับก็แต่จริงๆที่ทำแล้วอยู่ได้จริงเพราะคือทำออนไลน์นะครับแล้วก็เอาเงินไปทำหลายๆตัวทีนี้แล้วก็เปิดหน้าร้านครับตอนนั้นก็เปิดร้านเครื่องสำอางนะครับเทรนด์กำลังมาตอนนั้นก็อยู่ในช่วงใครไม่รู้ใครทันในช่วงคามาดกำลังดังเลย ย้อนไปก็10 กว่าปีแล้วแหละครับก็เราก็เปิดหน้าร้านนะก็จ้างลูกน้องเข้ามายิง ad โฆษณาขายของ ขายดีมากนะครับขายดีมากลงโฆษณาแค่200ต่อวันเนี่ยแพ็คไม่ทันนะครับรับแอดมินรับลูกน้องมาแพ็คของ นะครับทีนี้ตลาดเครื่องสำอางกำลังบูมนะเราทำเครื่องสำอางเนี่ย ตอนนั้นโลกไม่เปลี่ยนตอนนั้น Facebook เพิ่งเข้าไทยนะครับก็ทีนี้ทำไปทำไปปุ๊บที่ตลาดมันเปลี่ยนว่ะคู่แข่งเกิดเต็มขึ้นมาเลยแล้วเราก็ด้วยความอย่างหนึ่งคือเราปรับตัวไม่ทันแล้วก็ศึกษาน้อยต้องยอมรับว่าประสบการณ์น้อยนะทำธุรกิจยุคแรกๆมันไม่มีกูรูมันไม่มี mentor มันไม่มีใครที่จะออกมาแบ่งปันอย่างเงี้ยครับ search ใน Google ไม่มีใครสอนเราก็ติดสบายด้วยแหละเนาะคือแบบรายได้เขาเรียกว่าอะไรรายได้เสริมมันเยอะกว่ารายได้หลักอ่ะมันก็ติดสบายไม่ได้ศึกษาโลกเปลี่ยนไวมาก Facebook มาทุกอย่างมานะครับจาก คู่ ลูกค้ากลายเป็นคู่แข่งนะครับจากที่หนึ่งในใจก็กลายเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกนะครับสุดท้ายธุรกิจมันไม่ไหวเราก็พยายามจะ แบกร้านเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบลูกน้องตั้งหลายคนนะครับพอค่าใช้จ่ายมันมากกว่ารายรับก็เริ่มไปกู้เงินนะครับไปเริ่มไปกู้เอาที่ไปจำนองจำนำเพื่อที่จะ คือเป็นห่วงเขาไงเป็นห่วงลูกน้องเป็นห่วงพนักงานเนี่ยกลัวเขาไปต่อไม่ได้กลัวเขาไม่มีรายได้สุดท้ายก็แบกไม่ไหวไอ้หุ้นส่วนพี่น้องกันนี่ก็ เราจ่ายแบบเท่าๆกันเลยนะหารเป็นส่วนก็หวังว่าเราลงเงินอีกตามเคยนะครับ หวังว่าเขาจะทุ่มเทเต็มที่แต่ไม่นะครับไอ้ด้วยความเป็นพี่น้องเนี่ยยากจริงนะคุยยากน้ำท่วมปากกับป๊อปพูดไม่ได้นะครับทีนี้ เราก็เป็นงูกินหางเลยกู้เอามาค้ำร้านโอ้โหเอามาบริหารในร้านเป็นหนี้เยอะมากนะครับพอสุดท้ายมันไม่รอดอ่ะรู้สึกมันต้องคือตอนนั้นเราลาออกจากงานประจำแล้ววางแผนไว้อย่างดีเลยแต่สุดท้ายมันไม่เป็นไปตามแผนนะครับก็ ธุรกิจมันเปลี่ยนไวเนาะ มันเกิดธุรกิจขึ้นมากมายแล้วเทรนด์เปลี่ยนเทรนด์ตลาดมันเปลี่ยนเราปรับตัวไม่ทันเราก็ไม่อยากจะเจ๊งครับเราแบกทุกอย่างเลยหาหนี้ฮะกู้รูดบัตรนั้นจ่ายบัตรนี้รูดบัตรนี้จ่ายบัตรนั้นมีที่เอาไปจำนอง ห่วงมากคือลูกน้องนะครับพอสุดท้ายมันเจ๊งมันไม่ไหวมันต้องปล่อยวันที่ปล่อยเชื่อไหมครับโอ้รู้สึกโล่งลูกนี้ปล่อยนานแล้วนะครับคือพอลูกน้องเขาไป เขาไม่อยู่กับเราแต่ตอนอยู่เราให้เต็มที่นะครับคอมมิชชั่นเนี่ย รายได้มันเยอะก็จ่ายเยอะตามจริงเลยพอวันที่มันไม่รอดนะครับ เขาก็ไปหางานใหม่แต่เราโอ้โหนี่หลายล้านบาทมาก หุ้นส่วนก็ล้านลา <laughs> พี่น้องมันทำใจลำบากนะไม่ว่าจะที่ทำงานนะครับเอาพี่น้องเอาคนรู้จักมาพูดยากให้มันชัดเจนแต่แล้วแต่ก็ชัดเจนนั่นแหละครับแต่ว่า มันด้วยความที่มันสนิทกันความเกรงใจมันก็เป็นหนึ่งในอุปสรรคในการบริหารงานกันอัน step ที่2เนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าถ้าใครทำร้านทำธุรกิจอยู่แล้วมันไม่ไหวปล่อยครับจะบอกเลยว่าวันที่ปล่อยโล่งมันไม่เหลืออะไรเลยนะ ธุรกิจไม่เหลือลูกน้องไม่เหลือ connection อะไรไม่เหลือแต่มันสบายใจมากคือเฮ้ยก็แค่ตั้งเป้าหมายใหม่หาใหม่แต่มันโล่งคือมันไม่ต้องมาแบกรับว่าจะต้องจ่ายอันนู้นจ่ายนี้ก็แค่เริ่มใหม่แค่นั้นเองนะครับก็สำหรับเรื่องที่2ทำธุรกิจเนี่ยถ้าใครทำอยู่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับแนะนำเลยปล่อยมันซะแล้วเริ่มใหม่ก็คือ ตัวที่ทำเงินนะถ้ามีธุรกิจที่ทำเงินอยู่ก็ปล่อยมันก็ทำตัวนั้นอะตัวไหนที่ไม่ทำเงินปล่อยมันออกไปนะครับมันจะโล่งมากเลยคือความรู้สึกแบบผู้นำนะพอผู้นำมันเยอะนะครับมันก็ทำให้เรา ลำบากเหมือนกันนะครับต้องแบกรับทุกอย่างเลยนะอันนี้ก็คือสรุปง่ายว่าถ้าไม่ไหวก็แบก กะ step ที่3เลยเรื่องในครอบครัวนะครับลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยอันนี้สำหรับคนที่เป็นพี่ป้าน้าอามีลูกมีหลานนะครับแบกมันเหลือเกินนะครับช่วยเหลือเกิน ก็จากประสบการณ์ตั้มนะก็เอาแนะนำคนในครอบครัวเนี่ย คือช่วยเหลือมีอะไรล้มเหลวก็ช่วยเหลือมีอะไรล้มเหลวก็ช่วยเหลือคือจากวันนั้นตั้มประสบ เรียกว่าประสบวิบากกรรมความล้มเหลวเยอะมากแต่สุดคือก็มีนานาคอย support นะครับแต่เราตัดสินใจเลยว่าเราศึกษาเยอะแล้วพอล้มแล้วมันมีเวลา ก็เลยไปศึกษาหลายๆอย่างเฮ้ยการที่เราจะลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาตั้งต้นชีวิตใหม่ได้เนี่ยเราต้องตัดความที่เหลือออก เพราะว่าตราบใดที่สมองเรานะครับมัน สามารถได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นง่ายๆนะมันจะไม่คิดอะไรมากนะครับมันจะ ไม่สามารถที่จะเอาศักยภาพมาได้เราก็เล่าเรื่องนี้ ให้หลายๆคนฟังที่เข้ามาปรึกษาเราเพราะเขารู้ว่าเราเคยล้มเหลวมาก่อนแล้ววันนี้เราลุกขึ้นมายืนได้แล้ว แต่ปรากฏว่าในครอบครัว ก็ เนี่ยพี่ปานาอาก็ไป support ลูกหลานเต็มเลย ทำอะไรล้มเหลวก็มาขอเงินทุนทำอะไรล้มเหลวก็มาขอเงินทุนของ ตั้มก็เลยบอกว่า ไม่โอนะ คือต้องคุยกับเขาให้ชัดเพราะว่าการที่เขามาขออยู่เรื่อยๆเขาก็จะล้มเหลวอยู่เรื่อยๆค่างวดรถไม่มีก็ไป support คือต้องให้เขาเจ็บถ้าไม่เจ็บไม่จำไม่เริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้แก้ไม่ได้เลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ส่วนตัวตั้มคือคนในครอบครัวที่เราเห็นแต่เราแนะนำไปแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะอย่างค่างวด เขาจะไม่ active ตัวเองมากมายกว่าเดิมเขาอยู่ใน comfort zone เดิมๆที่สมองมันคิดว่าเดี๋ยวมันก็มีคนมาช่วยนะครับ ก็เหมือนกันไปทำธุรกิจนู่นนี่ไม่ได้ขี้เกียจนะครับขยันแต่ยิ่งขยันยิ่งเป็นหนี้ยิ่งขยันยิ่งล้มเหลวว่าขยันแต่ไม่หยุดคิดขยันไม่หยุดพิจารณานะครับขยันแต่ไม่ฉลาด ชีวิตก็เริ่มดำดิ่งไอ้คนคอย support ก็ support เข้าไปเห็นลูกหลานขยัน support ให้เงินเข้าไปนะครับมีทุนนี่กลับกลายเป็นช่วยเขาอ่อนแอเพราะเหมือนคนล้มอะครับเหมือนเด็กล้มเราเลี้ยงลูกล้มแล้วไปประคองขึ้น มันก็ไม่รู้จักเดินเองเป็นสักทีนะครับ เราก็เล่าเรื่องเราให้เราฟังว่าที่เราตั้งตัวได้ทุกวันเนี่ยเพราะว่าเราเจ็บแล้วเรายอมเรียนรู้นะครับล้มให้ไวแล้วก็ รีบลุกขึ้นมาเรียนรู้ใหม่ นะอันนี้ก็เป็นเคสสุดท้ายสำหรับ การแบกคนในครอบครัวเกินไปนะครับมันทำให้เขาอ่อนแอจนเขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้กับ สภาพเศรษฐกิจสังคมทุกวันนี้ได้นะครับก็ลองนึกดูครับว่าวันหนึ่งเราคนที่คอยแบกอายุเยอะขึ้นเนี่ย แล้วหรือวันหนึ่งที่ไม่อยู่อ่ะ ไม่มีใคร support เขาแล้วเขาจะอยู่ยังไงถ้าไม่ฝึกให้เขาแข็งแรงตั้งแต่วันนี้ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยู่ในสภาวะเดอะแบกแบบนี้ มีนะครับปัญหาหรือมีแนวทางแก้ไขยังไงเอามาคอมเมนต์แบ่งปันเป็นกำลังใจแล้วก็ เป็นแนวทางแก้ไขไปด้วยกันนะครับเดี๋ยว จะมาเล่าเรื่องต่างๆใน EP หน้าต่อไปขอบคุณมากครับ